สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้เดินทางมามื้อนี้ โอ้ มาเห็นน้ำไหลครับพี่น้อง น้ำไหล โอ้ เป็นตามีปลาแท้พี่น้อง เดี๋ยว นี่ น้ำไหลพี่น้อง โอ้ย เป็นตามีปลาเนาะ โอ้ย พี่น้อง ขออนุญาตเด้อ บาดนี้เด้อ ขออนุญาตทำมาหากินครับพี่น้อง ทำมาหากินก่อนนะครับ มื้อนี้สิมาใส่ลอบครับพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮาว่าใส่ลอบนะครับเด้อ ใส่ลอบครับ นี่ก้นท่อนะครับ ครับผม อันนี้ตรูครับผม ภาษาอีกเพิ่นเรียกว่าตรู แม่นบ่ ผมเว้าถืกบ่พี่น้องนะครับ คันเว้าบ่ถืกก็ขออภัยเด้อนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม วิธีหากินครับของคนอีสานบ้านเฮา ง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับวิถีชีวิต นี่ครับ ใส่ลอบครับพี่น้อง มาใส่ลอบ ทำมาหากินครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกผู้ซื้อครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเด้อ ที่เข้ามาให้เขากำลังใจ มาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งใส่ลอบใส่ตูครับผม นะครับ นี่ครับ เอาปิดไว้แน่ครับพี่น้อง ปิดไว้แน่นะครับ เทื่อพอได้กินปลาจักหน่อยมื้อนี้เนาะ นะครับผม เอาเพื่อว่าได้จักตัวสองตัวก็เอาดอก เอานะครับ เพื่อหมานครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่ไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ วิถีชีวิตนะครับเนาะ หมาน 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 โอม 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 มา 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 เอาดอกเด้อ พอได้กินจักตัวสองตัวก็เอาละ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ นี่ครับพี่น้อง เอาสายๆ จังสิพามายามครับพี่น้อง สิพามายาม ยามลอบนะครับพี่น้อง สายๆ เฮาจังเข้ามาครับ นะครับ เฮาใส่ไว้แต่กะ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮา คนทำมาหากินง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไว้แล้วพี่น้องนะครับผม เนี่ย เฮาสายๆ จังมาเบิ่งครับพี่น้อง เทื่อมาได้ปลานะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกสื่อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขออนุญาตลาเด้อพี่น้องเด้อ เอา สวัสดีครับ